สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายน 2565 ครับ ทุกท่านครับ เข้าสู่ช่วงปลายเดือนมิถุนายนแล้วนะครับ เรามาดูข่าวสารมาตรการนะครับที่จะเกี่ยวข้องกับการให้ความช่วยเหลือในเดือนหน้าก็คือเดือนกรกฎาคมกันนะครับ ซึ่งหลักๆก็คงยังเป็นเรื่องของเงินที่จะเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็ประเด็นของการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับที่มีการเพิ่มชั่วคราวนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้ความคืบหน้าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ การเตรียมที่จะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นภายใน 2 เดือนนี้นะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ เรื่องแรกอยากจะพูดถึงโครงการคนละครึ่งสักเล็กน้อยนะครับ โครงการคนละครึ่งนั้นเป็นโครงการที่ประชาชนให้ความสนใจและก็ต้องการแล้วก็เรียกร้อง ภาคเอกชนก็เรียกร้องเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า ข้อสรุปนะครับของโครงการนี้คือว่ารัฐบาลจะไม่ทำโครงการคนละครึ่งอีกแล้วนะครับ เนื่องจากว่า 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ รัฐบาลไม่มีการพูดถึงเลย ฉะนั้นแล้วเราก็ ต้องใช้คำว่า เลิกที่จะตั้งความหวังนะครับ เกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะครับ รัฐบาลไม่สามารถทำตามความต้องการของประชาชนได้นะครับ ด้วยเหตุผลของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณแล้วก็ความจำเป็น ฉะนั้นแล้วมาตรการก็ยังมีแต่ไม่ใช่คนละครึ่งนะครับ ก็เป็นความช่วยเหลืออื่นๆที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็คือการลดภาระค่าครองชีพนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันนะครับ ราคาแก๊ส ราคา NGV นะครับ ก็มีความการให้ความช่วยเหลือนะครับ เรื่องของการ ตรึงราคาแล้วก็พยุงราคาต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นการช่วยเหลือเฉพาะกลุ่ม เช่นกลุ่มแท็กซี่มิเตอร์นะครับ แล้วก็ กลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ ผู้ที่ประกอบอาชีพหาบเร่แผงลอยนะครับที่มีบัตรสวัสดิการนะครับ ก็เคยแจ้งไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ทีนี้ เรามาสรุปนะครับ เงินที่จะเข้าบัตรสวัสดิการในเดือนกรกฎาคมกันนะครับ เริ่มวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ วันที่ 1 เหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องขอแจ้งว่าจริงๆแล้วบัตรสวัสดิการเงินเข้าเหมือนเดิมทุกรายการ ถ้าใครทราบอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องการที่จะดูข่าวซ้ำก็สามารถที่จะข้ามคลิปนี้ไปได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าใครนะครับมีเวลาก็จะมาเน้นย้ำด้วยกันนะครับ ว่าวันที่ 1 กรกฎาคมก็จะมีเงินซื้อของร้านธงฟ้า 300 200 ตามปกตินะครับ นี่คือเงินตัวแรกนะครับ เงินส่วนที่ 2 เข้าวันที่ 1 เช่นเดียวกันก็คือเงินค่าเดินทางสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการนะครับ ก็คือ เงินที่เอาไปซื้อตั๋วรถทัวร์บขส.นะครับ เป็นรถทัวร์ต่างจังหวัดได้ 500 บาทต่อเดือนนะครับ ในขณะเดียวกันก็ยังไปขึ้นรถไฟได้อีก 500 บาทต่อเดือนนะครับ 2 ก้อนนี้แยกออกจากกัน ถ้าขึ้น 2 อย่างก็รวมกันได้ถึง 1,000 บาทเลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอใครที่ตอนลงทะเบียนแจ้งที่อยู่ปัจจุบันว่าเป็น ผู้ที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลก็จะมี 500 ก้อนที่ 3 เอาไว้ขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้านะครับ ก็เป็น 500 ก้อนที่ 3 แยกออกไปเช่นเดียวกัน แต่เฉพาะผู้ที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นแล้วใครที่อยู่กรุงเทพปริมณฑล เงินค่าเดินทางจะมี 3 ก้อนเลย คือรถทัวร์ต่างจังหวัด 500 รถไฟต่างจังหวัด 500 แล้วก็รถเมล์รถไฟฟ้าในกรุงเทพอีก 500 รวมเป็น 1,500 ถ้าหากว่าใช้เต็มที่สูงสุดนะครับ แต่ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดก็จะมีแค่รถทัวร์ต่างจังหวัดกับรถไฟต่างจังหวัดอย่างละ 500 นั่นเอง นี่คือค่าเดินทาง นะครับ ต่อไปนะครับวันที่ 1 เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นค่าแก๊สนะครับสำหรับใครที่มีบัตรสวัสดิการแล้วหาร้านแก๊สที่จะเข้าร่วมโครงการได้ ถ้าหาไม่ได้ก็เสียโอกาสไปนะครับร้านแก๊สที่เข้าร่วมโครงการจะติดป้ายสัญลักษณ์ว่ารับบัตรสวัสดิการนะครับแล้วก็ สามารถที่จะเอาบัตรสวัสดิการไปรูดแล้วก็จะมีเงินส่วนลด 100 บาท แต่ว่า 100 บาทนี้จะใช้ 3 เดือนใช้ได้ 1 ครั้งแปลว่าถ้าหากว่าวันนี้เราใช้แล้วนับไปอีก 3 เดือนถึงจะใช้ได้อีกนะครับนี่คือส่วนลดค่าแก๊ส ฉะนั้น การเพิ่มนะครับส่วนลดค่าแก๊สจากเดิม 45 บาทต่อ 3 เดือนเป็น 100 บาทต่อ 3 เดือนนั้นมี 2 ช่วงด้วยกัน ช่วงแรกก็คือเมษาพฤษภามิถุนาสิ้นสุดเดือนนี้ ถ้าใครยังไม่ได้ใช้นะครับก็ต้องใช้ 100 บาทนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ากรกฎาสิงหากันยาอีก 3 เดือนหลังจากนี้ก็จะมีอีก 100 บาทนะครับ ซึ่ง300ขออภัยครับ100 บาทนี้มันแยกเป็น 2 ก้อน ถ้าหากว่าภายในมิถุนายนนี้ใช้ไม่ทัน 100 บาทแรก มันไม่สะสมไปในเดือนหน้านะครับ ฉะนั้นแล้ว ค่าแก๊สนะครับก็ต้องแยกให้ดีๆนะครับว่าเราใช้ 100 บาทของช่วงไหนนะครับระหว่างเมษาพฤษภามิถุนากับกรกฎาสิงหากันยามี 2 ช่วงด้วยกันนะครับ นี่คือวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ ต่อไปก็คือเงินเข้าบัตรสวัสดิการในวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับหรือวันที่ 15 ของทุกเดือนก็ว่าได้ก็คือสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการนะครับก็จะมีเงิน 50 บาท 100 บาท เข้าบัตรสวัสดิการเป็นเงินสดกดได้ หรือจะไปซื้อของก็ได้ถ้าหากว่าร้านธงฟ้าเขารู้วิธีดึงเงินก้อนนี้ออกมานะครับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุนี้นะครับจะแบ่งเป็นถ้าหากใครได้เงินต้นเดือนซื้อของร้านธงฟ้า 300 บาท เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ 100 บาทวันที่ 15 นั้นจะเป็น 100 ถ้าหากว่าใครเงินต้นเดือนเป็น 200 เงินที่จะเข้าบัตรวันที่ 15 จะเป็น 50 บาท 50 บาทนั้นกดเป็นเงินสดได้อย่างไร 50 บาทกดเป็นเงินสดไม่ได้ก็ต้องรอสะสมกับเดือนต่อไปถึงจะกดออกมาเป็นเงินสดได้นั่นเองนะครับ นี่คือวันที่ 15 กรกฎาคม ต่อไปวันที่ 18 กรกฎาคมก็คือเงินค่าน้ำค่าไฟสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการที่ได้ไปลงทะเบียนไว้กับการไฟฟ้าการประปา ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนไปลงไว้ก่อนก็ได้ เมื่อลงทะเบียนแล้วในเดือนนั้นๆถ้าหากว่าค่าน้ำค่าไฟไม่เกินที่กำหนดก็คือไม่เกิน 315 บาททั้งค่าน้ำทั้งค่าไฟนะครับ เราก็จ่ายเองตามปกติไปก่อน แล้วรอเงินเข้าบัตรสวัสดิการในเดือนหน้า เป็นเงินคืนค่าไฟตามที่จ่ายจริงไม่เกิน 315 บาท แล้วก็เงินคืนค่าน้ำจะได้แค่ 100 บาทแรก ก็คือถ้าหากว่าค่าน้ำเกิน 100 ก็ได้แค่ 100 นั่นเองนะครับ ก็จะเข้าในวันที่ 18 กรกฎาคม ต่อไปวันที่ 22 กรกฎาคมก็คือสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการ ก็จะมีเงินสงเคราะห์ ขออภัยครับเงินส่วนต่างเบี้ยยังชีพผู้พิการนะครับเพิ่มเข้ามาอีก200 บาทเข้าบัตรสวัสดิการเป็นเงินสดกดได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้น3รายการหลังครับตั้งแต่เงินผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการวันที่15เงินค่าน้ำค่าไฟวันที่18เงินสำหรับผู้พิการวันที่22 3รายการนี้เป็นเงินสดกดได้สะสมไว้ได้ยังไม่ต้องใช้ภายในเดือนก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าร้านค้ารู้วิธีดึงเงินก้อนนี้ก็ไปชำระค่าสินค้าได้เช่นเดียวกันฉะนั้นเดือนกรกฎาคมเงินก็เข้าบัตร4วันเหมือนเดิมคือวันที่1 15 18 แล้วก็22นะครับนี่คือเงินที่เข้าบัตรสวัสดิการก็คือเหมือนเดิมนั่นเองแล้วก็จะเข้าแบบนี้นะครับ4วันแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงอย่างน้อยก็คือเดือนกันยายนนะครับ ซึ่งก่อนที่จะถึงเดือนกันยายนนะครับย้อนมาเดือนสิงหาเป็นเดือนที่มีกำหนดการที่จะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังยืนยันว่าตอนนี้ยังเป็นกำหนดการเดิมเนื่องจากว่ายังไม่มีการแจ้งเปลี่ยนแปลงนะครับฉะนั้น เดือนสิงหากำหนดเดือนแล้วว่าจะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ยังไม่กำหนดวันยังไม่กำหนดวันที่เดี๋ยวรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับใครต้องลงทะเบียนบ้างทั้งคนเก่าที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมอยู่แล้วต้องลงด้วยคนใหม่ก็ไปลงด้วยนะครับคุณสมบัติอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปสัญชาติไทยไม่ใช่บุคคลต้องห้ามไม่ใช่นักบวชไม่ใช่ผู้ต้องขังไม่ใช่ผู้ที่รับเงินสงเคราะห์ต่างๆอยู่ในสถานสงเคราะห์นะครับไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อต้องห้ามนะครับหลักเกณฑ์เรื่องรายได้เหมือนเดิมครับรายได้ห้ามเกินแสนนะครับแต่ว่าจะดูทั้งครอบครัวด้วยคือเอารายได้ของทุกคนในครอบครัวบวกกันหารจำนวนคนแล้วก็ต้องไม่เกิน 100,000 ด้วยเราเรียกว่ารายได้เฉลี่ยต่อครอบครัว แต่ครอบครัวนั้นดูแค่คู่สมรสแล้วก็ลูกอายุไม่เกิน18ฉะนั้นคนที่อยู่ในบ้านเดียวกับท่านถ้าหากไม่ใช่คู่สมรสไม่ใช่ลูกอายุไม่เกิน18ไม่นับรวมไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาหลานเขยเหลนสะใภ้ไม่นับรวมเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าชื่อท่านจะอยู่ทะเบียนบ้านไหนทะเบียนบ้านใครไม่เกี่ยวไม่ดูทะเบียนบ้านดูแค่รายได้ของท่านคู่สมรสแล้วก็ลูกอายุไม่เกิน18ไม่ว่าตัวท่านจะอยู่ด้วยกันกับครอบครัวหรือไม่อยู่ด้วยกันก็เอามานับรวมอยู่ดีนะครับแล้วก็ นี่คือการนับรายได้นะครับเงินฝากก็ห้ามเกิน 100,000 นะครับทุกบัญชีรวมกันก็คิดทั้งเจ้าตัวแล้วก็คิดทั้ง ของคนในครอบครัวบวกกันหารจำนวนคนไม่เกิน 100,000 ด้วยเช่นเดียวกัน รอบนี้ใครมีบัตรเครดิตก็คือจะตัดไปเลยเพราะว่ารายได้น่าจะเกินแสนใครที่กู้เงินซื้อบ้านเกิน1.5 ล้านกู้ซื้อรถเกิน1 ล้านก็ไม่ได้เพราะว่า น่าจะรายได้เกินแสนเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็หลักเกณฑ์เรื่องที่ดินคล้ายๆของเดิมนะครับนี่คือหลักเกณฑ์คร่าวๆนะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะออกมาอีกครั้งหนึ่ง ช่องทางการลงทะเบียนทุกคนไปลงทะเบียนได้ทุกแห่ง ทั่วประเทศณจุดลงทะเบียนใกล้บ้านหรือใกล้ที่ที่ท่านอยู่ไม่ต้องเดินทางกลับภูมิลำเนาแต่อย่างใดนะครับช่องทางยังเป็นธนาคารกรุงไทยธกส.ออมสินคลังจังหวัด ที่ว่าการอำเภอนะครับแล้วก็สำนักงานเขตกรุงเทพมหานครสำนักงานเมืองพัทยา มีการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ด้วยในรอบนี้เพื่ออำนวยความสะดวกแต่เว็บไซต์ยังไม่เปิดตัวยังไม่ต้องไปหานะครับยังไม่มีเว็บไซต์ฉะนั้นระวังมิจฉาชีพที่บอกว่ามีเว็บไซต์แล้วยังไม่มีนะครับระวังโดนขโมยข้อมูลด้วยแล้วก็ใครที่เดินทางออกจากบ้านไม่ได้พวก ในกลุ่มของผู้สูงอายุพิการป่วยติดเตียงไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ลงไปดูลงทะเบียนให้ถึงที่บ้านนะครับ นี่คือข้อมูลคร่าวๆนะครับในเดือนสิงหาคม นี่คือเรื่องของบัตรสวัสดิการนะครับที่เข้าเงินเข้าเดือนกรกฎาคม แล้วเดี๋ยวสิงหาลงทะเบียนกันทั้งคนเก่าคนใหม่ แล้วก็ใช้ได้จนถึงเดือนกันยายนนะครับ ทีนี้ก็มาดูในเรื่องของประเด็นที่ผมแจ้งไว้ช่วงต้นคลิปก็คือเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ เดือนกรกฎาคมนั้นเงินจะเข้าวันที่ 8 กรกฎาคมนะครับสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ซึ่งจริงๆแล้วเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยความพิการแล้วก็เงินเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจะเข้าวันเดียวกันของทุกเดือนคือวันที่ 10 ของทุกเดือน แต่ถ้าว่าเดือนใดวันที่ 10 ตรงวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเลื่อนเป็นวันทำการที่เร็วขึ้น ฉะนั้นเดือนกรกฎาคมวันที่ 10 มันตรงวันอาทิตย์ก็มาเข้าวันศุกร์วันที่ 8 นะครับทีนี้สำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับมีข่าวตั้งแต่เดือนเมษาแล้วว่าจะเพิ่มชั่วคราว 6 เดือนตั้งแต่เมษา ถึง กันยานะครับ ซึ่ง 6 เดือนนี้นะครับ จะเพิ่มใครได้ เบี้ย 600 บวก 100 เป็น 700 นะครับใครได้ 700 บวก 150 เป็น 850 ใครได้ 800 บวก 200 เป็น 1,000 ใครได้ 1,000 บวก 250 เป็น 1,250 นะครับมีผลตั้งแต่เมษาแต่เงินที่ผู้สูงอายุได้จริงๆยังไม่ได้ในอัตรานี้นะครับก็คือตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนา3 เดือนที่ผ่านมาก็ยังเป็นอัตราเดิมอยู่ยังไม่เพิ่มก็ถูกต้องแล้วเพราะว่าเงินที่จะเพิ่มนั้นมันเป็นเงินตกเบิกที่ยังเบิกไม่ทันฉะนั้นเราต้องรอลุ้นว่า8 กรกฎาคมนี้เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่จะเข้าจะเป็นอัตราใหม่ทันหรือไม่ตอนนี้อยู่ระหว่างรอตกเบิกอยู่ถ้าหากว่าเข้าทันก็แปลว่ากรกฎาท่านได้ในอัตราใหม่แล้วก็บวกย้อนหลัง3 เดือนที่ตกเบิกที่เป็นส่วนต่างก็คือเมษาพฤษภามิถุนาแต่ถ้าหากว่ากรกฎายังไม่ทันอีกก็ต้องไปรอเดือนสิงหานะครับสิงหาก็จะเป็นอัตราใหม่แล้วก็ตกเบิกย้อนหลังเป็น4 เดือนก็จะนับอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็คือตอนนี้เท่ากับว่ารัฐบาลติดเงินผู้สูงอายุอยู่นะครับว่าจะต้องเพิ่มแต่ว่ายังเบิกไม่ทันนะครับนี่คือหนึ่งในมาตรการลดภาระค่าครองชีพ สำหรับผู้สูงอายุซึ่งก็เท่ากับว่ายังไม่ได้ลดเพราะว่าเงินจริงๆยังไม่ได้เบิกให้แต่ค่าครองชีพก็สูงอยู่ทุกวันนะครับนี่คือ สำหรับกลุ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับนี่คือภาพรวมของมาตรการทั้งหมดในช่วงนี้นะครับส่วนมาตรการลดภาระค่าครองชีพก็เคยแจ้งไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ตรึงราคาน้ำมันดีเซลนะครับถ้าหากว่าราคาน้ำมันดีเซลเกิน35 บาทเมื่อไหร่ทุกๆครั้งที่เกินไปราคาจะขึ้นเหมือนกันแต่ขึ้นครึ่งเดียวจากที่ควรจะขึ้นก็เลยเรียกว่าโครงการน้ำมันดีเซลคนละครึ่งแต่ไม่ใช่โครงการคนละครึ่งที่รัฐบาลไม่ทำอันนั้นคนละอันกันอันนี้เรียกว่าน้ำมันดีเซลคนละครึ่งนะครับส่วน ก๊าซหุงต้มก็ขึ้นราคาแบบขั้นบันไดก็คือยังขึ้นอยู่ดีแต่ว่าพยายามพยุงให้ขึ้นช้าที่สุดนะครับ ในส่วนของค่า แก๊ส NGV ก็อย่างที่แจ้งไปก็คือมีการตรึงราคาไว้นะครับแล้วก็กลุ่มรถแท็กซี่มิเตอร์ในโครงการลมหายใจเดียวกันก็มีการให้ส่วนลดพิเศษนะครับก็ยังเป็นเฉพาะกลุ่มอยู่ นี่คือ ภาพรวมของมาตรการทั้งหมดที่ออกมาในช่วงนี้เพื่อลดภาระค่าครองชีพนะครับหลาย หลายต่อหลายท่านก็สะท้อนเข้ามาว่ายังไม่เพียงพอนะครับอาจจะยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมนะครับก็ อันนี้ก็ต้องรอต่อไปว่ารัฐบาลจะมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะครับถ้าหากว่ามีข่าวสารมาตรการอะไรเพิ่มเติมนะครับก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบนะครับทิ้งท้ายด้วยโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับเราเที่ยวด้วยกันตอนนี้จะมีการเพิ่มสิทธิ์ 1.5 ล้านสิทธิ์ในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะครับท่านใดที่เคยใช้สิทธิ์อยู่แล้วก็คงเข้าใจนะครับก็สามารถไป จองโรงแรมได้นะครับซึ่งจะมีการหักโควต้าจาก1,500,000 สิทธิ์ออกไปตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมคือมีการนำเข้าระบบในวันที่ 1 กรกฎาคมนั่นเอง แต่ว่าใครเป็นรายใหม่ไม่เคยใช้โครงการนี้มาก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่แน่นอนนะครับอาจจะทั้งคนใหม่คนเก่าด้วยหรือไม่เดี๋ยวรอการประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งว่า 27 มิถุนายนนี้อีก 3 วันนะครับ จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนโครงการเราเที่ยวด้วยกันส่วนต่อขยายนะครับเดี๋ยวรอความชัดเจนว่าคนเก่าต้องลงด้วยหรือไม่เพราะว่าข้อมูลยังไม่ออกมานะครับว่าใครบ้างที่ต้องลงทะเบียนนะครับซึ่งก็เป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน .com ท่านใดต้องการที่จะติดตามข้อมูลสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกันได้แต่ตอนนี้ยังเป็นข้อมูลเฟสเก่าอยู่ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเฟสใหม่แต่อย่างใดแต่กำหนดการคร่าวๆก็คือว่า 27 มิถุนายนลงทะเบียนนะครับ 1 กรกฎาคมจองเข้าไปจองสิทธิ์ได้มีการนำสิทธิ์เข้าไป 1,500,000 สิทธิ์ 1 คนได้ 10 สิทธิ์คำว่าสิทธิ์นั้นคือจำนวนห้องคูณจำนวนคืนนะครับ ฉะนั้น เปิดจองตั้งแต่ 1 กรกฎาคมซึ่งวันเข้าพักนะครับจะต้องเป็นวันที่ 8 กรกฎาคมเป็นต้นไปจนถึง 31 ตุลานะครับ ในรอบนี้สิทธิประโยชน์ยังเหมือนเดิมคือจองห้องจ่ายผ่านแอปเป๋าตังได้รับส่วนลดทันที 40% และในวันที่เราไปเข้าพักในระหว่างนั้นก็มี เอาแอปเป๋าตังไปใช้จ่ายกับร้านค้าเข้าร่วมโครงการได้ส่วนลดทุกครั้ง 40% วันละไม่เกิน 600 บาทต่อจำนวนห้องจำนวนคืนที่เราพักนะครับแล้วก็ใครเดินทางโดยเครื่องบินก็ยังกลับมาหลังจากจบทริปแล้วมาเบิกตั๋วเครื่องบินคืนได้อีก 40% ทุกๆห้องที่จองได้สิทธิ์ตั๋วเครื่องบิน 2 ที่นั่งด้วยกันนะครับฉะนั้นก็จะผันแปรตามจำนวนห้องจะสังเกตว่าชื่อโครงการเราเที่ยวด้วยกันแต่ว่าจริงๆแล้วไปธุระก็ได้นะครับไปทำงานไปอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าขอแค่เราจำเป็นต้องเดินทางไปพักค้างอ้างแรมที่จังหวัดที่ไม่ใช่ภูมิลำเนาสามารถใช้สิทธิ์ได้หมดเลยสามารถไปศึกษารายละเอียดได้ที่เราเที่ยวด้วยกัน .com นะครับและนี่คือข่าวสารมาตรการทั้งหมดถ้าหากมีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ